ตำรวจเนี่ยไปปิดล้อมจับคนร้ายที่ไปชิงทองแม่ค้าส้มตำที่นครปฐมหลบไปพักในห้องในที่พักของแฟนสาวแต่เขาไม่มอบตัวครับยิงขู่โอ้โหทีนี้กว่าจะจับได้แก๊สน้ำตาก็ต้องยิงฝ้าเพดานก็ต้องไปทำลายไปดูว่าแกหลบอยู่ตรงไหนใช่ฮะเดี๋ยวลองดูจังหวะที่จะบุกเข้าไปรวบท่านผู้ชมเห็นบอกเป็นจังหวะปล่อยแก๊สน้ำตา
ค่ะ อื้อฮือ โดรนก็ต้องบิน เออ ค่ะ เออ
บ้านเราก็ยังมีทนายมีพี่ยูนไม่ต้องห่วงออกมากำนันหล่อเขาก็รอช่วยอยู่เนี่ย สงสารเขาหน่อยนี่เขาตะโกนจนคอเจ็บหมดแล้วเนี่ย มีแต่คนรักมึงเนี่ย มีแต่คนเป็นห่วงมึงเนี่ย ออกมานะ เดี๋ยวเป็นอะไรไปออกมาช่วยเจ๊ เจ๊อยากขึ้นไปแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้น
โอ้โหท่านผู้ชม คือยังไงก็ไม่มอบตัวเอาโดรนเข้าไปดูก็แล้วเนี่ยเนี่ยโดรนเข้าไปดูก็แล้วแก๊สน้ำตาก็แล้วระเบิดควันก็แล้วให้ญาติญาติให้คนรู้จักมาเกลี้ยกล่อมก็แล้วแกไม่ออกมาสักทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ประมาณสักทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับเป็นหอพักอยู่ในตำบลอ้อมน้อยที่สมุทรสาคร ตำรวจครับทั้งสภ.กระทุ่มแบนทั้งสภ.โพแก้วไปปิดล้อมจับกุมตัวนายนิธิรัตน์หรือว่านายแม็กร่างน้อยอายุสามสิบห้าปีเป็นผู้ต้องหาหมายจับนะครับศาลจังหวัดนครปฐมข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธมีปืนไว้ในครอบครองพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะนะครับยิงปืนโดยใช้เหตุโดนหลายคดีทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ย พฤติการก็คือว่าก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านส้มตำในซอยกระทุ่มล้มเก้าหมู่ที่หนึ่ง ปล้นเป็นสร้อยคอทองคำสามบาทนะครับวันที่สิบสองชิงสร้อยทองสามบาท แล้วก็มีการใช้ปืนเนี่ยยิงข่มขู่เจ้าทรัพย์หลบหนีการจับกลุ่มสุดท้ายมาพักที่อยู่อาศัยของแฟนอันนี้อันนี้ตอนเกิดเหตุการณ์นะ
ร้านส้มตำนี่
อ่าร้านส้มตำตอนแกไปชิงทองหนักสามบาทและภาพเมื่อคืนนี้ก็คือภาพตอนที่จะเข้าไปจับทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปปิดล้อมครับคนร้ายเนี่ยขัดขืนการจับกลุ่มแกมีปืนอ่ะแกก็ขึ้นลำ
อืม
ขู่ตำรวจเลยแต่ไม่ได้มีการยิงต่อสู้ไม่ได้มีการจับตัวประกันนะตำรวจก็ถอยก่อนเพราะโอ้มีปืนเดี๋ยวยิงสู้กันมีคนรับบาดเจ็บพอถอยปุ๊บก็วางแผนชาร์จก็บอกว่าอ้าวพี่สาวภรรยาลูกชายนะครับนายกเทศมนตรีอ้อมน้อยคุณบุญชูคือท่านนายกเนี่ยเขาบอกนายแม็กให้ความเคารพ ทุกคนก็มาเกลี้ยกล่อม
อืม
ยอมวางปืนเถอะมอบตัวเถอะพี่สาวก็บอกเดี๋ยวก็เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกใช่ไหมเนี่ยเขาก็มาแล้วเดี๋ยวพร้อมจะช่วยสู้คดีนึกถึงคำสาบานสิสาบานไว้กับแม่ก่อนแม่เสียเนี่ยสาบานอะไรไว้บอกจะไม่ทำผิดซ้ำไม่ใช่หรออ่ะเดี๋ยวลองดูจังหวะเกลี้ยกล่อมก่อนท่านผู้ชม
มาแม็กใจเย็นมีสติออกมาใจเย็นๆคดีแค่ลักทรัพย์อะมันเคลียร์ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ไปประกันตัวแล้วมาต่อสู้เคลียร์กับเจ้าทุกข์เขามันไม่มีอะไรหรอกเขาแค่ต้องการเงินคืนมันคดีเล็กๆเองเองใจเย็นๆอยู่ไปมันก็เครียดมีทุกอย่าง support เองไว้อยู่แล้วแค่เองกลับตัวเองฟังเจ๊ฟังกำนันหรอแล้วก็ออกมาแม็กแม่ต้องลำบากต้องเท่าไหร่อะแม็กเองสาบานกับแม่ไว้รับปากกับแม่ไว้ว่าเองจะเป็นคนดีแล้วอะวันนี้เองเป็นคนดีให้แม่เห็นเลย
เออสาบานต่อหน้าแม่จะเป็นคนดียังไงเป็นคนดีให้แม่ได้เห็นหน่อยไหม
ค่ะ
แต่ผ่านไปสองชั่วโมงฮะแม็กยังขอไม่ยอมรับยังไม่ออกมาก็นิ่งเงียบปิดไฟเปิดประตูห้องทิ้งไว้ ทีนี้ทำไงฮะอย่าลืมนะเขามีปืนตำรวจก็เลยส่งนี่ส่งโดรนบินเข้าไปดูหน่อยแม็กอยู่ไหนเพราะว่ามันมีกล้องปรากฏโดรนเข้าไปไม่เจอแม็กสิท่านผู้ชมในห้องเนี่ยแม็กอันตรธานหายไปครับคือเหลือเหลือในห้องน้ำกับหลังตู้เสื้อผ้ากับไอ้ตรงซักล้างอ่ะที่โดรนเข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ถึงแล้วไม่เห็นเจ้าหน้าที่ก็เลยอ่ะถ้าโดรนเข้าไปแล้วไม่เจออย่างนั้นส่งแก๊สน้ำตาตามเข้าไปก็แล้วกัน
ผู้ช่วย ใช่ ค่ะ นี่ไง
เออก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปคือเวลาใครโดนเนี่ยมันหูน้ำตาไหลผิวหนังมันแสบนะครับปรากฏ ยิงเข้าไปไม่มีความเคลื่อนไหวเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปเอ้า
อืม
ก็ยังไม่เจอแม็กอีกท่านผู้ชม แล้วจะไปไหนได้ก็เขาล้อมไม่หมดแล้วอะ
ค่ะ
สงสัยจะปีนฝ้าเพดานอยู่แฮะ
อืม
ก็เลยปรับยุทธวิธีแก๊สน้ำตาเอาไม่อยู่งั้นโยนสตันบอมละกันเป็นระเบิดควันโยนเข้าไปให้อีกลูกหนึ่ง สุดท้ายฮะตำรวจต้องทำลายฝ้าเพดานทีละห้องก็เริ่มจากห้องที่แม็กอาศัยอยู่กับแฟนสาวห้องสองสามเจ็ด สองสามเจ็ดทำลายฝ้าก็ไม่เจอแม็กก็เลยย้ายไปห้องข้างๆสองสามหกทำลายฝ้าก็ยังไม่เจอแม็ก ต่อไปถึงห้องสองสามแปดปรากฏแม็กอยู่บนฝ้าเพดานจริงๆอยู่ของห้องสองสามแปด
เออ ค่ะ
คือเขาก็ไม่ได้ขัดขืนนะครับก็มอบปืนให้กับตำรวจก่อนแล้วก็ปีนลงมามอบตัวรวมๆแล้วเนี่ยใช้ทั้งคนกล่อมใช้ทั้งแก๊สน้ำตาใช้ทั้งระเบิดควันทั้งโดรนเนี่ยสี่ชั่วโมงกว่าจะได้ตัว ช่วงตำรวจเอาแม็กลงมาครับปรากฏไทยมุงก็พยายามส่งเสียงด่าว่าแม็กเนี่ยเป็นคนไม่ดีแม็กทำไม่ดีแม็กบอกนี่ไงก็ที่ไม่ยอมลงมาก็กลัวนี่แหละเออก็ขอโทษทุกคนด้วยเขาบอกเขาเครียดเขาติดพนันออนไลน์ครับทองเนี่ยที่ได้มาเอาไปขายและได้มาแสนกว่าบาทนะก็บอกยอมรับความผิดรู้สึกผิดต้องรับกรรมสงสารพี่สาวสงสารแฟนส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุขโมยมาจากลูกค้านะครับแล้วบอกฝากขอโทษหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ
ขอโทษทุกคนโดยเฉพาะคุณแม่ค้าส้มตำบอกไม่ได้อยากจะเอาชีวิตไม่ได้วางแผนแค่อยากได้ทองไปปลดหนี้นะครับส่วนพี่สาวกับแฟนเขาบอกแม็กเนี่ยเป็นคนนครปฐมนี่แหละก่อนหน้าก็ไปดูแม่ที่ป่วยจนเสียชีวิตแล้วก็มาเป็นช่างไฟฟ้าปกติไม่ค่อยมาพักที่นี่สักเท่าไหร่หรอกแต่ก่อนแป๊บเดียวเนี่ยอยู่ๆไม่กี่วันแม็กกลับมานอนที่ห้องก็ไม่มีใครสงสัยอ่ะก็อยู่ๆก็กลับมานอนจนมารู้ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปก่อเหตุชิงทอง
ค่ะ
มารู้อีกทีก็คือตำรวจเนี่ยบุกมาแล้วฮะเพื่อจับกลุ่มตัวเขาบอกว่าแม็กเนี่ยติดพนันออนไลน์เป็นสล็อตออนไลน์ติดมานานแล้วอันนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าระมัดระวังไว้ด้วยมีลูกมีหลานมีคนรู้จักเนี่ยพนันเนี่ยหมดคือหมดจริงๆส่วนปืนเนี่ยก็ไปขโมยจากลูกค้าอีกอ้าวไม่รู้โดนคดีเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ